ทีนี้ว่าก่อนหน้านี้มันเคยหายยังไม่ได้ติดกล้องค่ะ
อืม
พอหายแล้วก็เลยติดกล้องตอนนั้นหายไปประมาณยี่สิบลูกค่ะ
เยอะไหม อืม
แล้วก็เลยเอากล้องมาติด แต่เมื่อคืนนี้ก็เลยโดนอีกรอบหนึ่งแต่ว่าคืนประมาณแปดลูกค่ะที่ดู
ตอนเข้ามาประมาณเท่าไหร่
สี่ทุ่มสามสิบสองค่ะ
มากี่คนยังไงเล่า
มาสองคนค่ะ ก็หลานก็ยังไม่นอนหรอกแต่เขาแอบเข้ามาข้างหลัง ก็เช้ามาเปิดแผงทุเรียนก็รู้แล้วว่าหายก็ไปเปิดกล้องดูก็เลยเห็นมาสองคนค่ะเด็กผู้ชาย
เลยรีบ
หมอนทองค่ะมันยังดิบอยู่ค่ะ
เหรอ
ก็อยากจะบอกเขาว่าให้มาเปลี่ยนมาเอาเป็นลูกสุกไปทานค่ะที่เขาไปอีกหลายวันก็จะสุก
ขอร้องนะว่า
ค่ะ ให้เอามาคืนมาเอาลูกสุกไปทาน
อืมจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ
ค่ะ
คนเราแปลกๆแล้วไงกินอ่ะ